สวัสดีครับ เรามาต่อกับเริ่มต้นเขียนโปรแกรมภาษา Python นะครับผมใน อี พี ที่ สอง เราทำมาทำความรู้จักประเภทข้อมูลและตัวแปรกันนะครับผม ทีนี้ก่อนอื่นเลยผมผมมีมี source code ตัวอย่างนะครับผมก็คือสามารถผมเอาไปเผยแพร่ในบนตัว GitHub นะครับผมก็สามารถเข้าที่ ดับเบิลยู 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 ดอท github ดอท คอม นะครับผม slash max สามแปด slash python หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับผมสามารถเข้าไปได้เลยเนาะผมเปิดเป็น Public ไว้นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็อันนี้จะเป็นโค้ดตัวอย่างนะครับผมที่ผมรวบรวมแล้วก็เขียนไว้ในคอร์สที่ที่ผมสอนนี้นะครับผมสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับผมหรือใครใช้ GitHub อยู่แล้วหรือว่าใช้ Git นะครับผมก็สามารถเช็คเอาท์โปรแกรมตรงนี้ออกมาได้นะครับผมหรือว่าใครยังไม่เคยใช้เนาะก็ไปที่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับผมโดยที่ไปที่ตัวโค้ดตัวนี้ครับผมคลิกคำว่าโค้ดตัวนี้ครับแล้วก็กดคำว่าดาวน์โหลด zip อ่าพอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บเนี่ยเลือกไปที่โฟลเดอร์สักอันหนึ่งนะครับผมมันจะเป็น zip ไฟล์ตรงนี้นะครับผมเราก็แตกไฟล์ออกมานะครับโอเค compress ตัวนี้ extract all นะครับปุ๊บพอกด extract ปุ๊บก็จะได้ไฟล์ตัวนี้ออกมานะครับ เป็นโฟลเดอร์นี้อ่าเป็น Python หนึ่งศูนย์หนึ่งขีด main นะครับผมตัวนี้ข้างใน พอเข้าไปข้างในครับผมก็จะมีตัวแปรนะครับผมมีสคริปต์ Python ไฟล์อยู่แล้วนะครับผมก็สามารถใช้โปรแกรม ไอ ดี อี หรือว่า run Python ตัวโปรแกรม Python ตรงนี้ run ได้นะครับผมทีนี้เวลาที่ใช้งานก็สามารถเข้าไปที่ Visual Studio Code ตรงนี้นะครับเราเปิด Visual Studio Code ตรงนี้นะครับ แล้วก็อ่าพอเปิดเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ ก็ไปที่ตัวไฟล์ตัวนี้ครับ แล้วก็เลือก Open Folder นะครับพอ Open Folder เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ไปที่โฟลเดอร์ที่ที่เราดาวน์โหลดมาครับผม ก็จะเป็น Python หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็เลือกเลือกโฟลเดอร์นะครับผมที่ที่ที่สุดท้ายนะครับผมก็เลือก select folder เสร็จปุ๊บ มันก็จะไปเปิดในทั้งโฟลเดอร์ตรงนั้นมานะครับผมอ่าเห็นไหมครับ ก็จะมีสคริปต์ตรงนี้ขึ้นมานะครับผมแล้วก็เลือกตัว อี พี สองอ่าผมจะมีมีคำสั่งอะไรบ้าง อี พี สาม นะครับผมมีอะไรบ้างเนี่ยครับ อี พี สี่ ก็เริ่มเยอะละนะครับผมก็สามารถเข้าไปศึกษาแล้วก็เอา Copy ตรงนี้ไปรันได้นะครับผมโอเค ก็ลองดูนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวแปรกันนะครับผมตัวแปรในภาษา Python ตัวแปรภาษา Python ตัวนี้ โอเค ประเภทข้อมูลของของ Python นะครับผมหรือเรียกว่า Data Data Type นะครับผมก็คืออลักษณะการเก็บจัดเก็บข้อมูลนะครับผมโดยที่ประเภทข้อมูลที่เราใช้ในภาษา Python เนี่ยครับผมที่ใช้บ่อยๆเนี่ยจะหลักๆจะมี แปด ประเภทเนาะก็คือเวลาที่เวลาที่เราเริ่มเริ่มเขียนโปรแกรมตรงนี้ขึ้นมานะครับผมข้อมูลในการเอาข้อมูลตรงนี้มาประมวลผลเนี่ยก็จะมีหลากหลายอยู่ประเภทเนาะแต่ของ Python หลักๆเนี่ยผมจะมีแปดนะครับผมในจริงอ่ะมันมีเยอะกว่านี้นะครับผมข้อมูลประเภทแรกก็คือข้อมูลประเภทตัวอักษรนะครับผมอ่าเวลาที่ประกาศตัวแปรเนี่ยครับผมก็จะใช้เนี่ยครับ double quote ตรงนี้แล้วก็พิมพ์ตัวอักษรเข้าไปนะครับผมจริงๆแล้วใช้ single quote ก็ได้นะครับผมเพราะว่าภาษา Python เนี่ยไม่ได้ strict ว่าจะต้อง single หรือว่า double quote เนาะแต่ว่าถ้าบางภาษาเนี่ยอาจจะ strict นะครับผมประเภทที่ สอง ก็คือประเภท boolean นะครับผมหรือตัวแปรข้อมูลที่ให้ค่าจริงหรือเท็จนะครับผมก็จะใช้ตัวนี้ true or false ตัวนี้ประเภทที่ สาม ก็จะเป็นค่าที่มีตัว float นะครับผมค่าที่มีจุดทศนิยมนะครับผมก็จะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ สามจุดหนึ่งสี่ ลบ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเก้า อะไรเงี้ยครับผม integer จำนวนเต็มนะครับผม สิบ สองร้อย ลบ ยี่สิบสอง ลบ สิบสอง อะไรเงี้ยครับอ่าต่อมาก็จะเป็นตัวแปรประเภท list นะครับผมก็คือเป็นตัวแปรรายการเนาะก็จะเป็นประกาศโดยใช้วงเล็บแล้วก็หนึ่ง หนึ่ง สอง อะไรเงี้ยครับผมหรือเราสามารถ mix ตัวแปรประเภท integer string แล้วก็ boolean หรืออื่นๆเข้าไปในตัว list ได้นะครับผมอันนี้คือประเภท list นะครับ อันที่ห้าก็จะเป็น set เนาะ set เนี่ยให้นึกถึงตัวตอนที่เราเรียนคณิตศาสตร์นะครับผมตอนน่าจะม สี่ ม ห้าเนี่ยแหละครับผมนั่นนะครับผมก็เป็นตัวแปรที่ที่เอาไว้ช่วยเรื่องการจัดการทางคณิตศาสตร์เนาะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังในบทต่อๆไปนะครับ ตัวแปรที่ตัวตัวแปรต่อมาครับก็เป็นตัว tuple นะครับผมตัว tuple ตัวนี้ก็จะประกาศคล้ายๆ list นะครับแต่จะเป็นวงเล็บนะครับผมคุณสมบัติเหมือนกันเลย แต่แตกต่างกันตรงที่ว่าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงค่าได้นะครับผมเพิ่มลดสมาชิกไม่ได้นะครับ ต่อไปเป็น dictionary ตัวแปร dictionary เนี่ยก็ค่อนข้างใช้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะเลยนะ เวลาที่เราเขียนโปรแกรมอันเนี้ยหลาย ๆ ภาษาไม่ได้มีโปรแกรม dictionary ไอตัวตัวแปรประเภท dictionary เนาะก็ต้องใช้วิธี mapping เอาอะไรเงี้ยอาจจะลำบากหน่อย แต่ตัวภาษา Python ตรงนี้ครับมีโปรแกรม dictionary เนี่ยเป็นเป็นตัว key value mapping นะครับผม อ่าก็หลักๆจะเป็น แปด ประเภทตรงนี้นะครับผมทีเนี้ยเวลาที่เราสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับผมเราสร้างตัวแปรขึ้นมาทำไมก็คือเอามาอ้างอิงหรือชี้ไปยังค่าข้อมูลที่ใช้งานนะครับผมเพื่อเอาข้อมูลตัวแปรตรงนั้นนะครับผมเอาไว้ใช้งานในภายหลังนะครับผมทีนี้ ทีนี้นะครับผมเราสามารถสร้างตัวแปรโดยใช้คำสั่งการกำหนดค่าได้นะครับผมเพื่อให้ชี้ไปกับตัวแปรที่ต้องเพื่อให้ได้ค่าที่ต้องการเนาะก็ลักษณะการประกาศตัวแปรนะครับผมก็คือง่ายๆเลย a เท่ากับ สิบหก นะครับผมหมายความว่าถ้าต่อไปนี้เราใช้งานตัวแปร a นะครับผมมันจะมีค่าคือ สิบหก นะครับผมอ่าตัวแปรที่ชื่อว่า message นะครับผมก็จะเก็บค่าที่เป็นอ่า string หรือเป็นข้อความนะครับผมที่เขียนว่า hello world ไว้นะครับผมเมื่อใดที่เรา print หรือว่าเอาไปใช้งานอื่นๆในตัวแปร message นะครับผมก็จะให้ค่าเป็น hello world นะครับผมตัวแปร b มีค่ามีความเป็นจริงหรือเท็จนะครับผมอ่าก็จะต้องเก็บตรงนี้ไว้นะครับผมก็คือตอนนี้ b ก็จะเป็น true เนาะเอาไปใช้อื่นๆก็จะเป็นอ่า true นะครับผมทีเนี้ยสังเกตว่านะครับผมในคำสั่งในการกำหนดค่าเนี่ยจะมีองค์ประกอบก็คือมีชื่อตัวแปรนะครับชื่อตัวแปรเนี่ยอยู่ทางซ้ายมือนะครับผมก็คือสีขาวตรงนี้ก็คือชื่อตัวแปรคือชื่อตัวแปร A ชื่อตัวแปรนี้คือชื่อตัวแปร message นะครับชื่อตัวแปรนี้ชื่อตัวแปร B นะครับผมอยู่ทางด้านซ้ายเนาะของเครื่องหมายเท่ากับและค่าที่ต้องการการกำหนดให้อยู่กับตัวแปรอยู่ที่ทางขวานะนะครับผมอ่าอันนี้คือการประกาศตัวแปรง่ายๆนะครับผมก็คือ a เท่ากับอะไร message เท่ากับอะไรนะครับผมแล้วก็ก็คือถ้าจะประกาศตัวแปรที่เป็น float นะครับผมก็จะเป็น a เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับประกาศตัวแปรที่เป็น list นะครับผมก็ a เท่ากับ หนึ่ง หนึ่ง สอง ตรงนี้นะครับผมโอเคทีเนี้ยอันนี้ในเชิงลึกนิดนึงเนาะก็คืออความสามารถของตัว Python เนี่ยเวลาที่เราประกาศตัวแปรครับผมไอตัวแปรตรงเนี้ยไอเลข สิบหก ตรงเนี้ยครับในความเป็นจริงคือมันจะเก็บไว้ใน memory หรือ RAM ของเรานะครับผมแล้วตัวแปรตรงนี้ครับตัว A เนี้ยทำหน้าที่ไปชี้ที่อยู่ของ memory นั้นนะครับผมก็คือนึกภาพเนาะเวลาที่เราซื้อคอมมานะครับผมเราก็จะมี memory RAM เท่าไหร่ไอ RAM เท่านั้นไอ RAM เท่าไหร่ตรงเนี้ยผมเรียกว่า memory นะครับผมเวลาที่เราใช้งานตัวแปรตรงนี้ครับผมเวลาที่เราประกาศตัวแปรตรงนี้ครับ ข้อมูลต่างๆเนี่ยจะถูกโหลดไปที่ใน Memory ตรงนี้นะครับผมแล้วการประกาศตัวแปรนี้มันคือการเก็บข้อเก็บที่อยู่ เก็บ address ตรงนี้ครับให้ pointer ไปชี้ที่อยู่ของตัวแปรตัวตัวค่าของนั้นๆนะครับผมอย่างเช่นถ้า a เท่ากับ สิบหก ตัวนี้นั่นหมายความว่าตัวแปร a นะครับผมจะเก็บที่อยู่ของข้อมูลที่เรียกว่า สิบหก message ก็เหมือนกันนะครับผมก็จะเก็บที่อยู่ของข้อมูลที่เรียกว่า hello world นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาค่อยมาทำความเข้าใจในตอนหลังนะว่ามันจะมีความสำคัญยังไงนะครับผมแต่ตอนนี้ประกาศตัวแปรง่ายๆก็คืออ่ะ a เท่ากับ สิบหก อะไรอย่างเงี้ยครับผมอ่า <coughs> ทีเนี้ยเรามีหลักการในการตั้งชื่อตัวแปรเนาะอันนี้เป็นข้อบังคับเลยมีอยู่สี่ข้อนะครับผมข้อบังคับเลยนะใช้อักขระภาษาอังกฤษหรือตัวเลข ให้ใช้อักขระภาษาอังกฤษนะหรือตัวเลขนะและ underscore เท่านั้นอ่าก็คือเป็นตัว alphabet เนาะก็คือ A ถึง Z เนี่ยแหละครับผมหรือเป็นตัวเลขนะศูนย์ถึง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับผมแล้วก็ตัวเลขแล้วก็ underscore ก็คือตัวที่ที่ที่อยู่ข้างล่าง underscore ตรงนี้ครับกด shift เข้าไปนะครับโอเคข้อที่สองก็คือตัวแปรตัวแรกนะครับจะต้องเป็นอักขระเท่านั้นนะครับหรืออ๋ออักขระหรือ underscore เท่านั้นห้ามเป็นตัวเลขเนาะห้ามเป็นตัวเลขตัวเลขเป็นเป็นอันที่สองหรือเป็นอันที่สามได้นะครับข้อที่สามอันนี้คือห้ามใช้คำสงวนเนาะความสงวนก็คืออยู่ในตารางทางขวามือนี้นะครับ false none true and as assert break class ตัวนี้ครับผมทำไมถึงห้ามเขาห้ามใช้ เพราะว่าคำเหล่านี้ครับผมตัวแปลภาษา Python ก็คือตัว interpreter นั่นเองเนี่ยจะเข้าใจว่าให้มันเป็นคือเป็น action พิเศษนะครับผมสำหรับในการทำงานของ Python เนาะถ้าเกิดว่าเราประกาศตัวแปรตรงนี้ไปเนี่ยมันอาจจะทำให้โปรแกรมเรา error โปรแกรมตัวแปลงภาษา error เนี่ยเข้าใจไม่ได้ ไม่สามารถทำงานได้นะครับผมตัวแปรพิมพ์ใหญ่และตัวแปรพิมพ์เล็กมีความหมายต่างกันก็คือถ้าเป็น A พิมพ์ใหญ่ A เท่ากับห้าเนี่ยเราสามารถเป็น A เล็กเท่ากับหกได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่านะครับผมอ่าเวลาประกาศตัวแปรเนี่ยนะครับผมลองทดลองเลยถ้าเป็น เก้า A เท่ากับห้าเนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นเลยว่าเป็น syntax error ห้ามขึ้นต้นด้วยตัวเลขนะครับผมจริงๆก็ต้องเป็น A เท่ากับเก้าเห็นไหมครับเนี่ยประกาศตัวแปร A ได้อันเนี้ยถูกต้อง A เก้า เนี่ยครับ อันเนี้ยทำได้ underscore a เท่ากับ เก้า อันเนี้ยทำได้ แต่ห้ามตัวเลขเอาขึ้นเนาะนะครับผม ห้ามใช้คำสงวนเนี่ย ผมลองประกาศตัวแปรเป็น and เท่ากับ หก เห็นไหมครับ มันจะขึ้นตัวสีแปลกๆออกมาเนี่ยครับ มันจะบอกว่า invalid syntax ก็คือเป็นตัวเป็นคำสงวนเนาะ ห้ามใช้ห้ามใช้ไม่ได้ แต่เราสามารถใช้ว่า and nine หรือ and test ตรงนี้ครับ อันนี้ประกาศได้เนาะ คือคือห้ามใช้ใช้คำตัวนี้โดดๆเพียวๆ ตรงนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองประกาศเนาะ อันนี้เป็นตัวตัวพิมพ์ใหญ่เนี่ยมีความสำคัญนะ อย่างเช่นครับใช้คำว่า false เนี่ยก็ไม่ได้ เห็นไหม แต่ false ตัวเล็ก ใช้ได้ ทีเนี้ยจริงๆแล้วผมผมโดยแนะนำเลยนะ ก็คือผมไม่แนะนำว่าให้ใช้คำเหล่านี้เลยเป็นตัวแปรเนาะ ถึงแม้ว่าตัวใหญ่ตัวตัวเล็กเนี่ย มันจะอ่าตัวเล็กจะทำใช้งานได้นะครับผม แต่ผมก็ไม่แนะนำนะครับผมอ่าตัวใหญ่ตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็กมีความหมายต่างกันก็คือผมลองพิมพ์ว่า a เท่ากับ ห้า ตรงนี้ดู เห็นไหมพอพิมพ์ a print a ตรงนี้ดู ก็จะเป็น ห้า แต่ถ้า a เล็กเท่ากับ หก print a เล็กเท่ากับ หก เนี่ย เห็นไหมครับ มันจะเป็นตัวความหมายก็ต่างกันเนาะ มันคือมันนับว่าเป็นคนละตัวแปรกันนะครับผม โอเค ทีนี้ ทีนี้ก็จะเป็น ทีนี้ก็จะเป็นหลักการในตั้งในการตั้งชื่อตัวแปรนะครับผม หลักการในการตั้งชื่อตัวแปรเนี่ยผมใช้หลักของ pip แปดนะครับผม Coding Style Standard เนาะ คืออันเนี้ยไม่ได้เป็นข้อบังคับ แต่เป็นข้อแนะนำ ไม่ได้เป็นข้อบังคับนะ เป็นข้อแนะนำก็คือว่าเวลา เวลาที่เราเหมือนเหมือนเป็นข้อตกลงด้วยกันนะครับ ให้เป็น developer ด้วยกันเนี่ยจะได้เข้าใจได้ง่ายนะครับผมหลักการง่ายๆก็คือมี สาม ข้อ อย่างแรกคือห้ามใช้ตัวเลขหรืออักษรพิเศษโดดๆเช่นตัว A อย่างที่ผมประกาศเมื่อสักครู่นี้นะครับผมทำไมถึงเขาห้ามใช้อ่ะ จริงๆอ่ะ Python อ่ะเขาไม่ได้กำหนดนะ ไม่ได้บังคับว่าแบบไม่ได้บังคับว่า ไม่ได้บังคับว่าแบบห้ามใช้ แต่ถ้าเกิดว่าเข้า standard pip แปดนะห้ามใช้ เพราะว่าอะไร ก็เพราะว่าถ้า a เท่ากับหกเนี่ย ไม่มีใครรู้ว่าตัวแปรนี้มันมีความหมายว่าอะไร พอนึกออกไหม a เท่าหกแล้ว a คืออะไรเนาะส่วนใหญ่แล้วเขาให้ตั้งเนี่ยครับข้อสองก็คือชื่อตัวแปรเนี่ยสามารถระบุได้ว่าข้อมูลนั้นคืออะไร เพื่อให้ชัดเจนเลยว่าข้อมูลนั้นที่เก็บมันคืออะไร เวลาที่เราเขียนไปเนี่ยเรามีแค่คนเดียว เราคนเดียวที่เข้าใจว่าอ๋อไอตัวแปร a เนี่ยคืออะไร แต่พอเรา ผ่านไปปี สอง ปีเราก็จะลืมแล้วถูกไหมหรือแม้กระทั่งคนอื่น developer คนอื่นเข้ามาดูแล้วเนี่ย อ้าวตัวแปร A คืออะไร แต่ถ้าเกิดเราตั้งชื่อตัวแปรให้มันมี meaning แล้วก็มีความหมายที่ชัดเจนเนี่ยอ๋อคือ A เนี่ย คือ address นะไอตัว address เนี่ย มันชัดเจนเลยในชื่อของมันเลยเห็นไหมครับว่ามันทุกคนอ่านไม่ว่าเราจะย้อนกลับไปดูอ๋อเราก็จะเข้าใจหรือคนอื่นเข้ามาดูอ๋อเราจะเข้าใจเห็นไหมครับ อันต่อมาก็คือใช้ snake case นะครับผมคำว่า snake case ก็คือเนี่ยครับมันเหมือนเป็นงูก็คือเป็นคำแล้วก็ underscore แล้วก็เป็นคำเห็นไหม นะครับผมก็คือบางทีมันอาจจะเป็นชื่อยาวอย่างเช่น ผมใช้คำว่าอย่างเช่นใช้คำว่า first name อย่างเงี้ย F ใช้คำว่า first name เห็นไหมครับ บางทีมันอาจจะเป็นชื่อติดกันเนาะเนี่ย first name สุขุม เนี่ยครับแต่ถ้าเป็น snake case เนี่ยก็จะเป็น first underscore name เนี่ยครับสุขุมอันเนี้ยเป็น snake case คือบางทีอ่ะเราตั้งชื่อตัวแปรมันอาจจะยาวไปแล้วแล้วถ้าเป็นเป็นตัวภาษาอังกฤษยาวๆเลยมันจะเป็นพืชเลย นึกออกปะครับมันมันมันบางทีเราอาจจะอ่านยากส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะวรรคเป็นคำเนาะก็คือ โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราเขียนภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะวรรคเอาใช่ไหมครับ แต่ แต่ภาษา Python เนี่ยมันมันไม่รองรับวรรคในการประกาศตัวแปรครับมันรองรับในการใช้ใช้ตัว underscore เนี่ยก็เปรียบเสมือนเอา underscore ตัวนี้ครับเป็น เป็นเป็นวรรคของภาษาอังกฤษนะครับผมอ่า ประมาณนี้ในการตั้งชื่อตัวแปรนะครับ ทีนี้ นี่ครับอันนี้ก็ตัวอย่างการจัดเก็บข้อมูลเนาะก็จะเป็นเห็นไหมครับว่า first name เห็นไหมเขาตั้งชื่ออย่างนี้เลย first name สุขุมอายุเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ด แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ a อย่างเดียว a เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่า ตัวแปรนั้นคืออะไร แต่ถ้าเราตั้งชื่อว่าเป็น age ก็คือจะได้รู้เลยว่ามันเป็นอายุนะครับผม is check ก็คือได้รับการตรวจสอบแล้วเห็นไหมเป็น true เป็น false ถ้า true ก็คือใช่ เป็น false ก็คือไม่ใช่ ชัดเจนเลยว่าตรวจสอบหรือยัง นี้เป็น list ของ odd number ก็คือเป็น เลขจำนวนคีย์นะครับผมหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า นะครับผมแล้วเกรด student เห็นไหมก็จะเป็นอ่าคุณแม็กชื่อได้ A คุณทอมได้ B บวกเนี่ยก็จะเป็นตั้งชื่อตัวแปรตรงนี้เลยเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้ตั้งชื่อตัวแปรให้สื่อความหมายนะครับผมผมไม่ชอบให้ตั้งเป็น I เป็น A เป็น B เนี่ยไม่มีใครรู้นะครับผมเนาะ อ่าอันนี้ตัวอย่างนะ ต่อมาเนี่ยก็คือการเขียนข้อมูลทับตัวแปรจริงๆก็คือมันคล้ายๆการประกาศนะครับผม เกรด A นะครับ โอเค เกรด A ก็คือเท่ากับ A ประกาศตัวแปร string เนาะ A ตัวใหญ่นะครับ Tom เกรดก็คือเกรดของ Tom ตรงนี้เห็นไหมผมผมจะไม่ได้ตั้งชื่อว่าแบบ Tom เฉยๆ แล้ว Tom เท่ากับ A แต่เป็น Tom เกรดก็คือจะได้รู้ว่าแบบอ๋อนี่เป็นเกรดของ Tom เนี่ยก็คือเราให้ Tom ตัวนี้ได้เป็น A นะครับ Max grade เนี่ยเป็น A เหมือนกันนะครับผมทีเนี้ยเราสามารถ assign ประกาศตัวแปรอย่างนี้ได้นะครับผมหรือ หรือนะครับผมแล้วก็ assign เป็น สาม ตอนนี้เลยว่าเกรด A ก็คือ Tom ก็ได้ Tom ก็เท่ากับ max grade ตัวนี้นะครับผมก็ประกาศตัวแปรตรงนี้ได้เหมือนกันเนาะอ่าต่อไปเป็นเรื่องสุดท้ายนะครับผมทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าตัวแปรประเภทนั้นนะครับผมที่เราจะใช้งานเนี่ยเป็นประเภทอะไรนะครับก็เราใช้สามารถใช้ตัวฟังก์ชันนะครับ built-in function ตัวนี้ก็คือ type type นะครับผมแล้วก็ pass ตัวแปรตรงนี้เข้าไปนะครับผมจะเพื่อตรวจสอบว่าตัวแปรแต่ละประเภทเนี่ยเป็นประเภทอะไรนะครับยกตัวอย่างง่ายๆ อันนี้ผมเดี๋ยวผมเคลียร์หน้าจอดีกว่าเคลียร์หน้าจอปึ๊บเนี่ยครับ เดี๋ยวผมต้องซูมเข้าไปเนาะเมื่อกี้ผมมันตัวตัวตัวอักษรอาจจะเล็กไปนิดนึงนะครับผมขออภัยไปด้วยนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวผมเปิด terminal ในนี้ได้ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเตรียมอันนี้ก่อนอ่าเดี๋ยวผมเปิดตัวนี้ เวลาประกาศตัวแปรตัวนี้ครับเห็นไหม hello ตัวแปรอ่ะ for first name ก็ได้นะครับผมพิมพ์คำว่า type พิมพ์คำว่า type ตรงนี้เปลี่ยนภาษาก่อนนะครับอ๋อลืมเปลี่ยนภาษาโทษทีนะครับโอเคพิมพ์คำว่าพิมพ์คำว่า type ตัวนี้ครับแล้วก็วงเล็บด้วยตัวแปรเนาะ first name เนี่ยครับมันก็จะ return ว่าบอกอ๋อ first name ตัวนี้ครับมันเป็น class string นะครับผมเมื่อกี้ลองเรามาดู a นะครับบอกว่ามันเป็นอะไรนะก็จะพิมพ์คำว่า type a เห็นไหมมันจะ return เป็น class ห้า ตัวนี้ หรือว่าถ้าถ้าเราประกาศตัวแปรนี้ ถ้าเราใส่ string ครอบตัวนี้ครับมันคือ string นะแม้ว่าจะพิมพ์ว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนี้นะครับมันก็ยังเป็น string นะ เห็นไหมเป็น class string นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น list นะครับ เป็น list เป็น list เนี่ยก็คือ โอ้ อันนี้ผม ผม ผมไปทำอะไรผิด <laughs> โอเค เนี่ยครับ แล้วถ้ากับว่าเป็น true เนี่ยเราก็เช็ค type ได้ครับผมว่า type เป็น true อ๋อ อันนี้ผมพิมพ์ตัวแปรผิดเห็นไหม มัน มันก็เลยเด้งขึ้นมา error นะครับ อ่า อันนี้ก็คือทำความรู้จักตัวแปรง่ายๆเนาะ ก็หลักการเช็คมีประมาณนี้ จะมีตัวแปรเนี่ยหลักๆจะมีตัว แปด ตัวนะครับ ที่เราใช้บ่อยนะครับ ผมก็จะมี string boolean นะครับ เนี่ยครับ นี่คือชื่อคลาสเนาะ เวลาที่ผมเราเราเช็คเช็ค type แล้วอ่ะมันจะ return ตรงนี้มานะ มีชื่อ string boolean float integer list set tuple dictionary นะครับผม แล้วก็ประการประกาศตัวแปรนะแล้วก็ตัว reserve ตรงนี้แคปไปได้เลยนะครับผมว่าเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะไม่ไม่ใช้กันนะครับผมเอาไว้สำหรับประกาศตัวแปร เพราะว่ามันจะทำให้โปรแกรม error เนาะแล้วทีนี้หลักการตั้งชื่อตัวแปรเนี่ยผมเน้นย้ำนะครับว่าให้ให้แปรให้ตั้งชื่อให้ทุกคนอาจเข้าใจง่ายว่าตัวตัวแปรเนี่ยต้องเก็บอะไรนะครับผมอ่าต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูใน อี พี ที่สามนะครับผมก็คือนิพจน์และตัวดำเนินการเนาะก็คือพวกบวกลบคูณหารเนี่ยแหละครับผมในการที่เราจะมากระทำกับตัวแปรนั้นๆนะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ